สวัสดีครับทุกคน เมย์เองนะครับ วันนี้เมย์มา Memoler Farm อีกแล้วนะครับ <laughs> เป็นวันหยุดของเรา วันนี้ว่าจะมา รดน้ำแล้วก็ ถางหญ้าครับ ตรง นั้นขออนุญาตตรงนั้นหน่อย เดี๋ยวเราพาไปอัปเดตดู ต้นไม้ของเราก่อนนะครับ อันนี้ต้นทุเรียนของเรา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาถาง ตรงนี้ออกหน่อย พอดีหญ้าเริ่มขึ้นแล้ว ต้นทุเรียน เมื่อวานเราก็มารดนะครับรดไปสาม คุ สามถังเล็ก ลืมบอก เมื่อวานเราเอาหญ้า ที่ตัดนะครับ มาคลุม บริเวณ ลำต้นนะครับ ของต้นทุเรียนนะครับ พอดีมันเข้าช่วงหน้าหนาวแล้วครับ ตอนนี้นครพนมอากาศ เริ่มเย็นลงแล้ว ประมาณ 20 องศา 19 องศาครับต่ำสุด ผมก็เลยต้องเอา พวก เศษหญ้านะครับ ที่ตัดมาคลุมไว้ ตัวนี้กำลังแตกยอด มาคลุมไว้เพื่อให้บริเวณ เป็นโคนต้นมันนั้นชุ่ม ให้มันชุ่มนะครับ เพื่อไม่ให้ดินมันแตกระแหง เราก็คลุม ทุกต้นเลยของทุเรียน พวกลิ้นจี่นี่เราคลุมก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลิ้นจี่พวกมังคุด เงาะเราคลุมไว้ก่อนละ เดี๋ยวมาดูต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ต้นทุเรียนต้นนี้คือ ไม่แตกยอดเลย เราปลูกมาจะ3 เดือนละ มีต้นนี้ต้นเดียวที่ ไม่ออกยอดครับ ไม่แทงยอดเลย เดี๋ยวเรามาให้ดู นี่ ต้นนี้ <laughs> ไม่รู้มันเป็นอะไร เมื่อวานเราก็มาแก้ปัญหานะครับ เราไปดูใน YouTube มาเขาบอกว่า ให้คว้านดินตรง โคนมันออก ให้บริเวณลำต้น ให้แก้ลำต้นมันแบบมีราก ให้มันมีอากาศหายใจอะครับ เราก็ลองทำดูแล้ว แล้วเขาบอกว่า ลองไม่ต้องรดน้ำมัน แล้วก็ ไม่ต้องใส่ปุ๋ยช่วงนี้ ไม่ต้องรดน้ำประมาณ 5-6 วันมั้งครับ เห็นเขาพูดนะ ผมดูใน YouTube มาการแก้ปัญหา ดูใบมันก็แบบ ไม่เขียวเลย เป็นเหลืองๆ แต่ว่ามันก็เหมือนมี เหมือนจะแตกยอดนะครับ ไม่รู้มันเกิดจากอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราแก้ปัญหาแบบนี้ไปก่อน แล้วค่อยมาดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงต้นนี้ ต้นนี้ก็กำลังแทงยอดออกมา ก็ ยอดมันก็ขึ้นทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเราพามาดูอีกต้นหนึ่งพอดีต้นนี้เรา เพิ่งปลูกนะครับเราซื้อมาปลูกนะเป็นทุเรียน พันธุ์ก้านยาวนะครับเราซื้อมาแต่ หมู่บ้านใกล้ๆนี่แหละเขาขายนะครับ ก้านยาวเขาบอกว่าต้องปลูก ทุเรียนพันธุ์อื่นด้วยนะครับผสมไว้กับ ทุเรียนพันธุ์หมอนทอง นี่อันนี้ พันธุ์ก้านยาวครับ อันนี้เป็นอะโวคาโดของเราเอง แต่ยอดสวยมากเลยอะโวคาโด อันนี้เป็นลิ้นจี่พันธุ์จักรพรรดิครับ ดูยอดมันเต็มเลย กำลังแตกยอดเลย ตัวนี้ก็เป็นอะโวคาโดกำลังแตกยอดเลย ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน อันนี้ลิ้นจี่พันธุ์นครพนมนครหนึ่ง อันนี้ต้นเงาะนะครับ ครั้งก่อนที่เรามาถ่ายนะยอดตรงนี้นะครับมันยังไม่ออก คือตอนนี้มันออกแบบ สวยมาก แต่ดินก็จะแห้งๆหน่อยเพราะแดดมันแรงและอากาศมันเย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตมังคุดหน่อยนะ นี่ มังคุดต้นนี้ แตกยอดเต็มเลย ที่บังแดดก็จะ ชนกับยอดแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวยอดมันขึ้น อันนี้ก็ต้นเงาะ ต้นเงาะต้นนี้แตกยอดไวมากเลย มังคุดกำลังแตกยอด โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม รดน้ำเลย ผมยังใช้วิธีการตักน้ำรดอยู่นะครับ <laughs> ยังไม่ได้ มีระบบสปริงเกอร์อะไรนะ <laughs> เดี๋ยวเรารอให้ ข้าว เขาเกี่ยวข้าวก่อน ค่อยมา ทำเขาเรียกว่าอะไรสักน้ำ บาดาล ต่อน้ำขุดน้ำบาดาล ใช่ไหมหรือว่าอะไรสักอย่าง สักน้ำนั่นแหละบ้านผมเรียกสักน้ำนะแล้วค่อยต่อ ดูดน้ำขึ้นมาจากบาดาลนะครับ มาทำเป็น สปริงเกอร์หรือว่าใช้วิธีการรดแบบสายยางเอานะครับเดี๋ยวเราไปรดน้ำกันก่อน ตอนนี้ มี รดน้ำเสร็จแล้วนะครับ รดน้ำเสร็จแล้ว แล้วก็ถางหญ้า ตรงนี้ก็ เสร็จแล้ว เราก็ถางเฉพาะตรงที่มัน หญ้าขึ้นเยอะๆนะครับ ตรงนี้แล้ว แล้วก็เอาหญ้า ที่เราถางนะ มาคลุมๆบริเวณ ใกล้ๆโคนต้น ของต้นไม้เรานะครับเพื่อไม่ให้ดินมัน แห้งจนเกินไป แล้วก็มาคลุมๆไว้ ช่วงนี้มันแดดแรงหน่อยนะครับช่วงนี้ อากาศเย็นแดดแรงแล้วก็ มันไม่ค่อยมันกลางวันมันก็จะ รู้สึกแบบ ร้อนนะครับแต่ว่ามันยังมีลมอยู่นะ แต่กลางคืนตอนเช้าๆมันจะหนาว เดี๋ยวพามาดู ฝรั่งนะครับ ฝรั่งเหล่านี้เรา ชอบนำเสนอมากเลย เราปลูกมันยังไม่ถึง3 เดือนเลยออกลูกออกผลละ <laughs> นี่ อันนี้กันนึง อันนี้พันธุ์กิมจูนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมี เมล็ดหรือเปล่า ว่าน่าจะมีเมล็ดนั่นแหละผมว่า สำหรับวันนี้น่าจะจบเพียงแค่นี้นะครับผม เรา มาดู สวนของเราอีกรอบหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ